เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่นะคะ ก็จะมาขอไหว้แม่เพื่อทดแทน
ใครแม่มึง
ไม่ก็แบบเป็นตัวแทนทดแทนอะไรอย่างงี้ไง
มึงถามกูยัง
อ้าวว่าอะไร
กูอยากเป็นแม่มึงหรือเปล่า
เป็นให้หน่อย
อ๋อโอเค
เพื่อเป็นตัวแทนแม่
แต่ไม่เคารพกูเลย
ก็วันนี้มีของมาให้แม่ด้วยนะ
ทำไม กูดีใจไง
กูให้มึงแต่งเป็นแม่นะไม่ให้มึงแต่งเป็นลิง
ที่แม่ ไม่ใช่ลิง
โอเคอ่ะก็เดี๋ยวจะขอไหว้แม่หน่อยเพราะว่าวันนี้แบบ <laughs> มันเป็นวันแม่นะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่เท้าแม่ก่อนเลย
อันนั้นหัว
อันนี้หัวเนาะอ่ะก็ขอไหว้แม่แล้วกัน ขอ <laughs> มึงจะกินไส้กูปะเนี่ย
กูไม่ได้คิด อันนี้
อ่ะก็ขอให้แม่แปรงฟันบ้าง
แพงอยู่แล้ว
ดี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 ทำเป็นเล่น
มึงแหละ
ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็ อะไรวะ <laughs> เวลาพูดอะไรดีๆพูดไม่ค่อยออก ก็ขอให้แม่
ร้องทำไม มึงยังไม่ได้พูดอะไรเลยร้องทำไม
ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นแม่ตัวเองแล้วก็แม่คนอื่นๆนะคะในเนื่องในโอกาสวันแม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แบบมีอายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ขอให้ร่ำให้รวย
สาธุ
กูอวยพรให้เขา
กูก็อยากรับมากก็ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำๆรวยๆอะไรอ่ะ